หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ทางเดินเพื่อผ่านพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย เดินอย่างนี้ไม่ใช่เดินด้วยความสะดวกสบาย กลัวแต่ความทุกข์ความลำบากที่จะมาถูกต้องร่างกาย แต่ไม่ได้กลัวทุกข์ที่บีบคั้นภายในจิตใจอยู่ตลอดเวลานับกับนับกันไม่ถ้วนได้เลย จึงเป็นความเห็นความรู้ความเข้าใจ ที่สวนทางกับหลักธรรมของพระพุทธเจ้า สิ่งที่สวนทางกัน 100% กับธรรมของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่กิเลสจะเป็นอะไรไป กิเลสพาผู้ใดให้ดี พาผู้ใดให้รับความสุขความสบาย คนมีกิเลสหนาๆเป็นคนเลิศโลกมีไหม เราเคยเห็นไหมนอกจากคนที่สลัดปัดทิ้งกิเลสออกโดยสิ้นเชิงด้วยการต่อสู้โดยเอาชีวิตเข้าแลกและได้ชัยชนะหลุดพ้นไปด้วยเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐ กิเลสเป็นเหมือนกับเสี้ยนกับหนามยอกฝ่าเท้าเรา ธรรมะเป็นเครื่องบ่งเช่นเป็นเข็มหรือเป็นหนาม วิธีการบ่งออกก็สอนหมดและนำยามาใส่ให้ความระมัดระวังรักษาคือจิตใจ อย่าส่งสายแสไปหาสิ่งที่เป็นภัย เช่นเดียวกับเราแกว่งเท้าหาหนามก็ไม่พ้น จะได้เหยียบหนามบ่อยๆ ให้ระมัดระวังเท้าของตัวเองเอาไว้ ยาก็ใส่เสีย การอบรมจิตใจก็อบรมการระมัดระวังไม่ให้จิตใจสายแสไปหาสิ่งที่เป็นขวากเป็นหนามก็ให้ระมัดระวังท่านก็สอนไว้หมด